ดารานักร้องนี่เวลาขึ้นเวทีเนี่ยโอ้ยลีลาหลายตัวเข้าใกล้บ่ได้แต่ย่างไปสนามบอลนี่เป็นกันเองนั่งโซเลกันคุยกันหยอกกันดีอีหลากระต่ายพันนิพากับมา
อ๋อ ครับผม
มันร้องเพลงเสริญหนาเพลงไงไหม
เออ
ถิ่มสันดานเก่าบ่ได้ ก็จะฟังมันใจวันนอกสิไปจิตไอ้บ่ได้บ่เป็นแม่เป็นพ่อโว้ยลอง
เดี๋ยวอีกสักหน่อย
กันผมอยู่ใกล้ผมฟ้าบาดหูหน้าผากเลยหมอนี่
มันเป็นส่งข้าเจ้ามันเป็นลุกเขาเรียกว่าลุกนักร้อง
เนนสองเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
ครับ
เขาเลยมาอยู่ฝ่ายข้านมาอยู่ฝ่ายขี่เสย
โอ้ยโอกาสชนะริบหรี่
เน้นช่วงชิงชัยโอ้ย กราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระบอกเป็นหมอนี่ปากเป็นครับ
อืม
สวัสดีเพี้ยนสามเณร
ครับ
เจริญพรญาติโยม
อุ้ยคือเป็น
มีเงินนับเป็นน้อง
โอ้โห
มีทองนับเป็นพี่มีหนี้มึงเป็นใครนะ
<laughs>
จำเราไม่ได้จ้อย
เออ
วัดน้อยห้องน้ำก็เลยไม่อยู่ห้องเดียวแม่ซี่ผัดเข่าไปก้อนมาเนี่ย
ครับ
พระก็โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ๋อข้าศึกโจมตีอะ
ไปสันยังผิดมาบุเนี่ย
ปวดท้องเตะ
มันก็เลย
ครับ
<coughs> สุดเถิดแม่ชี้สุดขี้เถิดนา มานะ
สิบอกตรงๆก็ไม่ได้
พระมันก็นักแหล่เก้าเนาะปานอาจารย์ดวงดาวนี่ละ
อ๋อ เอาเมื่อกี้เนาะ
แม่ซี่บอกตัวศูนย์เนี่ยพระมาเซลแม่ซี่กำลังทายอยู่เนาะ
มันเล่นกันบ่ได้เด้เรื่องเนี้ย
องค์ใดพระสัมพุทธ ขี่บสุดยะเลงลาย
เอ้ยมีใครกินอะไรอยู่ไหมฮะ เออ
กูได้กินอย่างอยู่เนาะขอไปเด้อ
หลวงพี่ช่วยด้วย ใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระนิมนต์ช่วยด้วยนะเจ้าค่ะปัดเป่าปัญหาให้ทีใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระนิมนต์ช่วยด้วยนะเจ้าค่ะปัดเป่าปัญหาให้ที หลวงพี่ช่วยด้วย หลวงพี่ช่วยด้วย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ
เมื่อกี้โยมเบิ่งทะเบียนรถเมื่อกี้เนี่ย
ทะเบียนรถตู้ที่อาตมานั่งมานั้นหมายเลข 78ตำหมาตายเมื่อ2
0878
อาทิตย์ที่แล้วก้อนปีวัดสิริพร
<laughs> อยู่ว่าต้องบอกกับเจ้าอายกับเจ้า
ลิโตนซาดหมา
เออเนาะ
โอ้ยอีหลาน้อยเอ้ยมันตายมีลูกมันนอโต
มัน อุตส่าห์สีแลนขามเลยเด้
ลิโตนหมา
ครับ
10 นาทีต่อมาลิโตนเจ้าของ
เป็นหยัง
รถตายตาม
คือ
หมอน้ำแตก
แลนบ่ได้เลยเนี่ย
ซ่อมเป็น108,000
โอ้โห
แต่เจ้าของรถนั่งอยู่ทั้งคน
เครียดเลยตอนนี้
แต่ลิโตนซาด
เออ
ก็ได้บอกเขาเจ้าว่า78แม่เอ้ย
เออ
เลขออก40
<laughs> ป้าคือแม่นนะเจ้าเนี่ย
เขาก็จะทราบว่ามหาสมปองว่าแม่น
เออ
อาตมาก็เลยเช็คเลย
ว่า
มันไปออกห้าน้อยแม่
พูดอ่ะพูดอีก อย่ายุมาก
ไป แม่นอยู่ห้าน้อย
อย่ายุมากหวย
กูได้เลิกซื้อเลขก็ได้ดอกซาดนี่คันจะให้ข่อยซื้อเลขเอามีมาแท่งข่อยรอดยกมือกันยอมเลิกซื้อเลขก็ได้
ให้จังไหน
เอาบ่ยกแสดงว่าบ่ซื้อเด้อ
จังไหน
ยกมือเดี๋ยวนี้คันบ่ได้เลิกซื้อเลขก็ได้
มีบังคับพร้อมไหม
ไก่ย่าเลิก
เอา
เอาไหมา
เฮ็ดหยัง
ปิดฝา
ครับ
เจาะหู้เป็นเจ้ามือเองเลย
อ๋อ
เจ้าซื้องวดนี้เท่าไหร่500เจ้าก็หยอดไป500 เขียนเลขที่เจ้าต้องการ
เขียนเลข
เลขที่เข้า
เลขที่ออก ครับ
บ่ถือปุ๊บเจ้าอย่าไปยุ่ง
เป็นหยัง
บ่เป็นเงินเจ้าแล้ว500 นะ
เป็นเงินเจ้ามือ
งวดต่อมาเขาต้องล้างแค้น
ครับ
วันเราคนอีสานเขาเวลาแค้นเฮ็ดจังได๋ที่เศร้าแค้น กินน้ำถูกต้อง
กินน้ำถูกต้อง นี่หาเรื่องกินน้ำหมดเนี่ย
ต้องล้างแค้น
ครับ
ซื้อ1,000เลย
อ๋อ
บ่ถืออีกเจ้าก็จะไปยุ่งมันอยู่ในหันแล้ว
พร้อมเงินของเจ้ามือ
งวดต่อมา2,000เลยเอ้างวดนี้ผัดถือ
โอ้ เอา
เจ้ากระจายเจ้าของ
เงินบ่พอเลย
คันเงินบ่พอเจ้าก็ตกลงกับเจ้าของ
<laughs>
ว่าเอาไปทำนี่ก่อนนะหมอเนาะ
เออ
เจ้าจะไปแจ้งความจับเจ้าของกันแล้วเจ้าเด้อ
เออ
ขอแจ้งความจับตัวเองค่ะไม่ยอมจ่ายเงินครบค่ะกันแล้วแต่เลย
อ๋อ
สิ้นปีมาไปเปิดดูเลยในไห
รับรอง
ทองคำบ่ต่ำกว่า50,000
โอ้
100,000บ่ต้องเลือกซื้อแต่เขาเป็นเจ้ามือเอง
อ๋อ ครับ แม่นอยู่
เห็นบ่เงินที่เขาเก็บไว้โดยปริยายได้คักได้แน่
อย่ายุโยมอย่างนั้นคำว่าหวยมันมีความหมายนะ
หวยมาจาก
หอหีบมาจากหายนะ
โอ้ยบอกบ่ดีพระองค์นี้
วอแหวนมาจากวอดวาย
บอกบ่คิดเป็นพระ
ยอยักษ์มาจากยับเยิน
เฮ้ยบอกบ่เป็นมงคล
เอ้าอีตัว
ย่ายแปลไม่
แปลว่า
เลียนแบบพระหอหายนะ
เอ้าอันเก่าตัวเนี่ย
วอวอดวาย
คือเก่า
ยอเย้ายวน
ชวนให้แกมืองวดต่อไป
เตือนสติหลวงพี่ใหม่
ทำไมครับ
ตอนเย็นมาหิวทำไงเนี่ย
ฮะ
ชายาพระเขาเรียกอะไร
พระ
เช้าอะไร
ฮะ
เช้าเอ็น
เช้าเอนเพนนอน
ผู้ใส่ไล่พระ
บ่ายๆพักผ่อนค่ำนอนจำวัด
น่ะ
ดึกสงัดซัดมาม่าคุณเลียว
ใส่ไล่พระหาว่าดึกพระสัตว์มามา
หิวเด้ เอาหิวเด้
ที่ไหนได้กุ้งกิ้ง
<laughs> โอ้ยกุ้งกี้นี่เก่ามากนะฮะ
พระฉันได้ไม่เกินกี่โมง
โยมรู้
บ่ต้องถามโยมเนี่ยถามมาที่พระดิ
อ๋อ11 โมง
อันนั้นหัวตะเริ่มต้นนะหมอ
<laughs>
โตขึ้นมาจำกัดเวลาแต่ของหน่อยลง
ไม่เกินเที่ยง
11 นาฬิกาเริ่ม
ครับ
ไม่เกิน
เที่ยง
เที่ยงไผ่พงศธรติดลาย สิริพรนำไพพงศ์ติดอะไร เฉลยติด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 
มันขอเพลงแล้ว
วัดมวล
อ๋อวัดบวนตรงนี้ความสนุกสนาน
เจ้านั่งรถไปกับลูกไผ่เจ้านั่นน่ะ
ครับ
บอเดอร์บ่เคยนั่งกับรถไผ่เรา
ไปยัง
บ่มักมาก มันแย่งความรักจากลูกชายไป
เมืองละครหลายเกินไปเจ้าเนี่ย
จะไปคิดหลายปานนั่นเป็นแม่คนน่ะนะ
เอ อ
นั่งไปกับลูกไผ่นี่แหละ
ครับ
เห็นป้ายทีละคำบ่ ขอ
อืม
เซิน
ครับ
ร่วมพิธีฝังลูกนิมิตชมตักกะแตนชนละดาอย่าลืมมาสนุกสนานกันนะ บางทีพายุเข้าป้ายล้มข้อความเปลี่ยน
เปลี่ยนว่า
ขอเชิญร่วมพิธีฝังลูกตั๊กแตนชลดา
เอ้า
อย่าลืมมาสนุกสนานกันนะ
ใครจะบ่ทันมีลูก
วัดมวลเจ้าสิได้แยกระบบประสาทเจ้าสิบ่เป็นโรคซึมเศร้าแม่
จังไดครับ จังได
โอ้ยโคตรศกเนี่ยไม่แปดโตกันเนาะ
ปาด
ลำโพง20กว่าโตมันย่อมกันเนี่ยโคตรศกเขาจ้างมาเป็นแสนเนาะ
เออ
หาเงินให้วัดได้เป็นล้านเนาะ
ครับ
เชิญปิดทองฝังลูกนิมิตดอกไม้ธูปเทียนทองตามกำลังศรัทธามาเลยได้ปะเนี่ยลูกขายคนขายลูกชิ้นลูกชิ้นปิ้งเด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 ้งมาปิดทองฝังลูกนิมิตกันญาติโยมลูกชิ้นปิ้งเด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 ้งอร่อยอร่อยลูกนิมิตของเราก็เด้งดึงดึงดึงอร่อยของแท้ครับญาติโยม
อ่า เดี๋ยวโคศก
ปิดทองระวังให้ดีตอนมันเด้งมันจะโดนนิ้วโป้เท้า
โคศกงานว่าต้องมีสมาธิตัวเจ้าเนี่ย
ไปขายไกลๆ
เออ
ไปหลังวัดเลย
เจ้ามีสมาธิแน่
มาปิดทองฝังลูกนิมิตกันต่อญาติโยมทั้งหลายวัดไม่ได้เป็นของพระของเณรเป็นของญาติโยมทุกคนพระเณรดูแลไว้ให้เท่านั้น
เออ ครับ
แตงโมจินตนาผาแดงแดงหวานกรอบอร่อยไร้เมล็ดมาปิดทองฝังลูกนิมิตกันแตงโมจินตนาผาแดงลูกนิมิตของเราผ่ามาแล้วก็แดง ไม่มีเมล็ดแล้วก็ไม่ฉีดปลอดภัยหวานกรอบอร่อยลูกนิมิตวัดนี้
เดี๋ยว โคศกมีสมาธิแน่โอ้เป็นน้ำกันอองลองเลยเจ้าเนี่ย
วัดมวนมันก็เฮ็ดให้เฮาได้มวน
อ๋อ เรามีประโยชน์สิบ่ไรสาระบ่
บ่ไรตัว
ฮะ
คนเฮาลางเทียนั่งอยู่บ้านโอ้คือมาทุกข์มาโศกมาเศร้ามาหมองก็มูแท้
อ๋อเครียดได้
เข้าไปวัดสนุกปั๊บเห็นข้าเจ้าอาตมาไปเจอผู้หนึ่งมีแขนขวาข้างเดียว
อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างเป็นแขนซ้าย
เอากระถือหรือตัวเนาะ
แต่มาสุดแค่ศอก
อ๋อแขนซ้ายนี่ขาด
แกยังสู้ชีวิตในงานวัด
ไม่ยอมแพ้ครับ
ขายปลาท่องโก
วิ่ง
อบแป้งปึ๊บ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 มีมือเดียวไปเนี่ยหนีบแป้งป้าป้า
แขนซ้าย เออ
โอ้โหจะยกไปไหน ป้าป้า
อ๋อแขน
3 โต50 บาทคือการบินไทยเนี่ยแหละแม่
โอ้โห
สู้ชีวิต
ไม่ยอมแพ้
นี่คือวัดสนุกได้ทั้งความสนุกความสุข
อ๋อ ใช่ครับ
และก็ได้ทั้งกำลังใจ
เอาเดี๋ยวเคลียร์เรื่องป่าทุ่งโกกันของจริงบ่
บอกมันเป็นคลิปของหนังอินเดีย
อ๋อโล่งใจ
วัดที่สองสาระจะเข้มข้นขึ้นก็คือวัดสอง
เป็นจังไง
ต้นไม้จะพูดได้ว่าที่หม่อมเบน
อ๋อต้นตะเคียนบ่
หม่อมแมน
ยังไง
อันนั้นตะเคียนผีตัวนั้น
ตานี่บ่
หลวงตาเพิ่นหลับๆอยู่ประมาณเที่ยงคืนเวลาดีผีออก
ฮะ
หลวงตา
ครับ
นี่ใครเนี่ยตะเคียนเจ้าค่ะ
เออ
เอ้าแล้วเป็นไงมายังไงเนี่ยจมอยู่คุ้งน้ำ6 ต้นนะเจ้าค่ะ
โอ้โห
6 คน 6 ต้นเอาแล้วอีก5 คน 5 ต้นไปไหนทำไมมาคนเดียวต้นเดียวทำไมมาคนเดียวต้นเดียว
ครับ
อ๋ออีก5 คน 5 ต้นไป standby ที่วัดอื่นเจ้าค่ะ
โอ้ถือว่ารอบคอบนะ
เผื่อเจ้าวาดวัดนี้ไม่สนใจเรื่องแบบนี้
ตะเคียนรอบคอบมาก
ตื่นเช้ามาพระก็ฉัน breakfast อยู่
จังหันจังหัน
อาหารเช้า
ถูกต้องครับ
เอ๊ะมันจริงแล้วมันฝันโยมเมื่อคืนเขาบอกว่าอยู่ที่คุ้งน้ำ6 ต้นเอาแบ็คโฮไปขุดมาดูซิ
ครับ
งัดขึ้นมา6 ต้นนี้นี่แม่ตะเคียน
ปาด
ต้นไม้บางทีก็พูดได้
อ๋อ
แต่ที่ต้นไม้พูดได้ที่พูดไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ยังไงครับ
พระเณรสังกะลีศิษย์วัดเพิ่นเขียนใส่ป้ายเอาไปตอกไปทั้งต้นไม้
กลอนคำสอนคติธรรม
ใครชอบใครชัง
ช่างเถิด
ใครเชิดใครชู
ช่างเขา
ใครด่าใครบ่น
ทนเอาเด้อ
ใจเราร่มเย็น
เป็นพอ
คนโกรธคือคนที่อดทนไม่มากพอ
อ๋อ
มีคำสอนต่างๆให้เขาได้คิดได้ยัง
อุ้ย ผมคิดฮอดตอนนี้น้อยก่อนเขาเป็นรุ่นแม่ที่มีก่อนหนึ่งคลาสสิกกระดอ
จังใด
อะไรนะอันนินทากาเลเหมือนเทน้ำไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน
น่ะ
แม้แต่องค์พระปฏิมายังลาคิน มนุษย์เดินดินหรือจะสิ้นคนนินทาโอ้ยฟังเราเตือนใจดีตัว
ใครเคยถูกนินทายกมือขึ้นโยมเป็นธรรมดาคนเฮา
เป็นเรื่องธรรมดาครับ
คนที่ถูกนินทาโกรธคนที่นินทาเราไหม
โกรธ
อย่าด่าคนนินทาเราว่าสารแน
ทำไมครับ
เขาอาจจะเป็นแฟนพันธุ์แท้เราก็ได้
จังใดอะ
จะมีสักกี่คนในโลกใบนี้ที่เขาใส่ใจเราทุกเรื่อง
ครับ
บางนิสัยเรายังไม่รู้นิสัยตัวเองด้วยซ้ำ
แต่ว่า
มันรู้
สงสัย
มี GPS ติดตามตัวเรา
หูเรื่องของเขาทุกเรื่องเมื่อกี้วัดสอน
รวยมีความ วัดที่สามวัดเสก
ก็ ยังไงครับ
นี่เลยนี่เลยแขวนพระอะไรเนี่ยแขวนพระอะไร กี่องค์กี่องค์ สององค์ถือว่าพอใช้ได้
สององค์ถือว่า สองสามองค์ได้อยู่
แขวนพระอย่าไปแขวนหลายองค์เกินไป
ทำไมครับ
แล้วเวลาเช่าพระนะว่าที่หม่อมเบนนะต้องเช่าองค์ถูกๆ
แนะนำโยม ทั่วไปด้วย
199 299 399ไม่เกิน499ท่านจะคุ้มครองเรา
อ๋อ ยังไงครับ
ถ้าเช่าแพงเราต้องคุ้มครองพระ
อธิบายเพิ่มเติมครับ
ไปเช่ามาองค์ละ800,000 เลี่ยมทองอีก8
โอ้โห
บาท
ฟ้ารวยแท้
เดินไปสร้อย8 คนจ้องมา8คน
เออ ครับ
กระซิบหลวงพ่อเลยหลวงพ่อไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะปกป้องหลวงพ่อเอง
เดี๋ยว
จะไม่มีใครพรากหลวงพ่อไปจากคอผมได้
ปกติพระต้องคุ้มครองโยมไม่ใช่เหรอ
แพงก็ต้องคุ้มครองพระส่วนตัว
อ๋อ
แต่เวลามีพระเราเด้อ
ครับ
ต้องให้เกียรติพระเด้อ
จังไหนครับ
โอ้กินเหล้ากินเบียร์กับบ่ว่ากันดอกนี่งานนี่มีบ่เนี่ยปะโถ
ลองเบิ่งก่อนลองเบิ่งก่อน
มีเหล้ามีเบียร์ติเนี่ย
เออ
ปะโถมีแต่โคกบ่บาดท้องบาดใส่ตายแล้วบ่เนี่ย
ฮะ
โอ้บ่มีน้ำหวานให้อ้ายเพิ่นเนาะโอ้อนุโมทนาคันบ่มีก็ได้แต่คันมีก็อย่ากินให้เมา
ครับ เดี๋ยวพัก
ก็พอดีพอมวน
อ๋อพ่อ นั่นไหนเนาะ
เอาเวลางานตรงกันข้ามงานนี้
จังไหน
งานศพนี่หมู่ของเจ้าภาพที่ดีสุดคือผู้ใดของบ่
ใคร
ขี้เรานี่แหละ
ไปยัง
เพิ่นบ่ไปใส่มาใส่เนี่ยคนอื่นนี่สวัสดีค่ะกลับบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะคะ
อ๋อ ฟังพระสวดเสร็จแล้วก็กลับเลย
ผู้นั้นผู้นี้ก็ลากลับ
ขี่หม้อว่ากลับ
ขี้เราบ่กลับเด้
เพราะว่าใจดี
ไปบ่ได้
<laughs> โอ้อันนี้เมาเกิน
ยาง3 9ถอย8 9 จังหน่อยยางมาหาเจ้าภาพอย่าไปคิดอะไร
<laughs> เออ
คนเน่าไม่เกิดไม่ตาย
มีธรรมะพร้อม
อย่าไปโศกไปเศร้าเสียใจ
เออ
อยู่ต่อสู่ต่อ
เออ
จู้
พูดแล้ว
ท้อแท้ป่ะนี่เวลาสูญเสีย
เออ
ไปห้องครัวเลย
ไปยัง
ให้แม่ครัวตั้งกระทะฮ้อนๆเกิดท่อปุ๊บหยดน้ำลงไป2
ถ้าเกิดท้อนี่นะ
หยดเลย
ไปยัง
มันจะเสียงดังซู้ซู้ มีจะขวดป่ะ
โอ้ขันมันชลบุรีว่าต้องไปของขั้วดอกเนี่ยฮะ
มูที่ดีที่สุดกับขี้เราเนี่ยแหละ
อ๋อเพราะเป็นใส
วัดที่ยิ่งใหญ่เพราะสร้างจากจิตใจที่ยิ่งใหญ่
ครับ
วัดที่มีโบสถ์มีวิหารปราณีตเพราะสร้างจากจิตใจที่ปราณีต
อ๋อ
วัดสร้างวัดโบสถ์สร้างโบสถ์กำแพงสร้างกำแพง โบสถ์วัดนี้ก็งามแท้ไปสร้างวัดบ้านเฮากันนะ
ก็กลายเป็น
กำแพงวัดนี้ก็งามแท้ไปสร้างวัดเฮากันนะ
อ๋อ
ศาลาวัดนี้งามแท้ไปสร้างวัดบ้านเฮากันนะ
ครับ
คนดีก็สร้างคนดีทุกคนทุกท่าน
อื
และสุดท้ายวัดสงบ
บางใดว่าสงบ
นัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี
ครับ
สนุกแบบหมอลำก็สนุกแบบหนึ่งใครชอบลิเกยกมือขึ้น
เป็น มีอยู่บ่เฮ้ย
ผมเพิ่งทราบว่าโคราช
อุ้ย
มีถนนเส้นหนึ่งเป็นถนนสายลิเก
โคราชนี่นะ
จ้างลิเกอย่างเดียวเลย
เอ้า
ผมไปงานบ้านญาติผมนึกว่าจะมีหมอลำให้ดูเอ้าเป็นลิเกเสย เอ้าพระเจ้าจ้างมาหรอกก็เลยไปนั่งเบิ่งสักหน่อยทั้งทางมันจะมาบอกให้โยมฟัง
เออ ครับ ครับผม
เลยจับประเด็นได้ว่าลิเกมีลักษณะเด่นๆสองอย่าง
อะไรบ้างครับ
หนึ่งร้องสุดคำลำสุดแขน
เออ
เช่นอยู่หน้าโจรใจซ้ำเฮ้ย
เดี๋ยวอย่าเสียงดังไรเกรงใจไม่ไง
สองลิเกทำอะไรต้องตัดสินใจ
จังไหนครับ
ลิเกจะเดินทางตัดสินใจจะเดินทางจะเดินทาง
ตกโกงยังอยู่
โตโกงมันเป็นไร
อ๋อตกโกงต้องเสียงดัง
ลิเกหิวเข่าตัดสินใจ
เฮ้ยไหม
ทอดไข่เจียวเพื่อเคี้ยวข้าว
ครับ
ทอดไข่ขาวด้วยกระทะโคเรียคิง
<laughs>
กระทะเนี่ยไหนหินอ่อนเจ็ดสันเหมือนไหม
ขายได้แล้ว
อ๋อเขาเจ้าปรับปรุงขาโฆษณาหรือเปล่า
ปรับปรุงแล้ว
ลิเกเสียตายไหม
อย่าบอกว่า
ตัดสินใจหยุดหายใจ
ต้องตัดสินใจ
ที่ตายก็ตัดสินใจ
อ๋อ อ๋อเอกลักษณ์ของลิเก
วันนี้ออกเห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เด็กๆวัยรุ่นนะลูกมอเตอร์ไซค์มีเสียงสองอย่างนะ
ยังไงครับ
มอเตอร์ไซค์บุญกับมอเตอร์ไซค์บาป
แตกต่างยังไงครับ
มอเตอร์ไซค์บุญยังไงลูกสตาร์ทเลยบุญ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 สตาร์ทติดสังฆทานสังฆทาน
โอ้โห
ปัจจัยปัจจัยดอกไม้ธูปเทียน
โอ้โห
พอจอดที่วัดบ้านเรากุศล
ฟังแล้วลื่นหู
มีแต่บุญกับกุศล
ฟังแล้วสบายใจ
มอเตอร์ไซค์บาปดังยังไงโยม ใจห้อนไหล
ฟัง
สตาร์ทกับว่าติดปอติกตึง
เออ เออ
ปอติกตึง
ครับ
นั่นสะดุดเด้ปอติกตึงร่วมกันตันยื
เออ
พอสตาร์ทติดตาย
อ๋อ ฟังเออ
ลานเดียวกันละ บางคนมีการเบิ้ลเนี่ยตายแน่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 
ย้ำด้วยนะ
ตายแน่แน่ติดสัญญาณไฟแดงข้างรถ10
ครับ
ล้อไม่ย่านนะ
เออ
ไปเบิ้ลเขาอีกตายแน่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 
ครับ
10 ล้อมันไส้เหยียบคันเร่งใส่เดี๋ยวทะมึงเดี๋ยวทะมึง ตายแน่แน่แน่เดี๋ยวทะมึงเดี๋ยวทะมึง สุดท้ายไปกองอ้อเงาะอยู่ใต้ท้องรถ10 ล้อ
เอาเงาะเลยนะ
ฉะนั้นวันนี้ต้องมอเตอร์ไซค์บุญนะลูกนะ
ต้องบอกเตือนๆว่า
ค่อยๆขับค่อยๆไป
ให้ขับรถขับราดีๆ
มีบิ๊กไบค์อย่างเงี้ยขับโชว์รถตัวเองสิมันสวยคันละ300,000 400,000 500,000 800,000 อย่าไปขับเร็ว
ครับ เพราะว่า
จิตใจพ่อแม่อีกแล้ว
เออเนาะ
บอกหลานหนึ่งยุคกาฬสินธุ์น่ะไปขับมงโค้งโค้งยุคเขาคอไหม วนไปวนมา ผู้สาวไปเข้าห้องน้ำ
จนออกมา
ออกมาทะเลก็แล้วถนนมันมีหินมีหยังหล่นอยู่
งั้น
ตายจ้อย
รถงานไม่ต้องขับเร็ว
พ่อแม่ใจวีใจว่อนฉะนั้นหลาอีหลาต้องระมัดระวังขับช้าๆลูก
อ่า ยิ่งงานเนาะ
อ้าววัดสุดท้ายวัดสงบมือขวาวางทับมือซ้าย วางไว้ที่ตัก วัดดังเดิมก็มีสองวัดแหละวัดบ้านวัดป่า ถ้าพระอาจารย์เมื่อกี้ก็วัดสนุกวัดเสกวัดสร้างวัดสอนวัดสงบนี่วัดสนุกก็นั่งขึ้นแล้วนี่ หมอลำดีเกลูกทุ่งลูกหยังเป็นอาศัยวัดว่านี่ละ ได้เป็นมองร้องเพลงตนมีซื้อมีเสียง ก็ได้อาศัยหลวงพ่อหลวงพี่นี่ละจ้างงานพ่ออยู่ได้หมอลำเพิ่นก็ว่า ม่วนแบบนั้นก็ม่วนไปโยมไปม่วนไปยังกันจะได้บ่เป็นโรคซึมเศร้าเนาะ แต่ถ้าอยากจะมีความสุขที่สูงที่สุดแต่ลงทุนต่ำสุดเสียเงินน้อยมาก ถ้าอยู่ที่บ้านก็แทบไม่เสียเลยยกเว้นค่าน้ำค่าไฟที่เราใช้ ก็คือการเจริญสมาธิภาวนา เจ้าชายสิทธัตถะเรียน18ศาสตร์18สาขาก็ยังไม่บรรลุเป็นพุทธเจ้าไม่ตรัสรู้ จนพระองค์มานั่งสมาธิหายใจเข้า หายใจออก จนเห็นอริยสัจสี่ทุกข์ฉะนั้นอย่าเห็นทุกข์ก็อย่าไปตกใจหลายเด้อ บ่มีทุกข์นี่บ่มีพุทธเจ้าเด้เพิ่นเห็นทุกข์ก่อนเด้ อ๋อมันเป็นอย่างสี่ตัวทุกข์ความไม่สบายกายไม่สบายใจ สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ทุกข์เกิดจากอะไรเงินทองไม่พอใช้เอ๊ะเราไม่ ประหยัดอดออมหรือเปล่าเราไม่รู้จักเก็บจักใช้จัก แบ่งสรรปันส่วนหรือเปล่า นะ เพิ่นกับเบิงนิโรธความดับทุกข์หลุดพ้นจากความยากจนหลุดพ้นจากความทุกข์ต่างๆมรรคหนทางให้ถึงความดับทุกข์8เล่นมาตัวหนทาง สัมมาทิฏฐิ มีความคิดเห็นชอบ ตั้งความคิดเห็นให้มันถูกต้อง ถ้าเรารู้สึกว่าอุ๊ยเอาเปรียบคนอื่นแล้วดีอุ๊ยเขาจะเปรียบโมเนาะข้าเจ้าเฮ็ดบ้าละเขาบ่เฮ็ด ข้าเจ้าซื่อสัตย์สุจริตเขาโกงอันนี้ถือว่ามิจฉาทิฏฐิต้องสัมมาทิฏฐิมันจะถูกต้อง สัมมาสังกัปปะดำริชอบ คิดแต่เรื่องดีๆสร้างสรรค์สัมมาวาจาวาจาชอบพูดจาก็ให้คนรักกันสามัคคีกันทุกวันนี้เนาะบ่พอใจกับพิมพ์ด่าพิมพ์อย่างเร็วๆตัว เขาเจ้าฟ้องร้องกันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็มีตัวไม่รับคำขอโทษคิดเป็นเงินเท่านั้นตัว ท่านก็จะไปด่าไปว่าผู้ใดเนาะ หรือคันผู้ใดถึงด่าถึงว่าก็เอ้ยทำใจให้มันสบายเนาะโลกธรรม8ประการ สัมมากัมมันตะกระทำชอบก็คือศีลห้านั่นแหละ ไม่โหดร้าย ไม่มือไว ไม่ใจเร็วแล้วก็ไม่หมดสติเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์นี่คือทางกาย
พระมหาสมปองตาลปุโตพระมหาสมปอง Channel